เรามีหน้าที่เพื่อชาติศึกษาศิลปศาสตร์รับใช้สยาม สร้างเกียรติเลื่องชื่อลือนาม คุณงามความดีศรีนครินทร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผู้นำทางด้านการศึกษาศาสตร์ ที่วางพื้นฐานการศึกษาสมัยใหม่ หรือการศึกษาแบบพิพัฒนาการให้สังคมไทย ควบคู่กับการพัฒนาสังคมประชาธิปไตย มาเป็นระยะเวลายาวนาน คณะศึกษาศาสตร์ ถือกำเนิดจากวิทยาลัยวิชาการศึกษา มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 75 ปี โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูง ถนนประสานมิตร ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการตั้งขึ้น ณ ถนนประสานมิตร หรือซอยสุขุมวิท 23 ในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2492 มีหลวงสวัสดิสารศาสตร์พุทธิ สวัสดิ์ สุมิตร เป็นอาจารย์ใหญ่ เปิดรับนักเรียนที่จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้าศึกษาตามหลักสูตร 3 ปี เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว จะได้รับวุฒิปป หรือประกาศนียบัตรครูประถม และหากเรียนต่ออีก 2 ปี เมื่อสำเร็จแล้วจะได้รับวุฒิปม หรือประกาศนียบัตรครูมัธยม ซึ่งเป็นคุณวุฒิสูงสุดสำหรับการประกอบวิชาชีพครูในขณะนั้น จึงทำให้ผู้รับการศึกษาที่ต้องการความก้าวหน้าในชีวิตต้องขวนขวายไปเรียนสาขาวิชาอื่น เพื่อให้ได้รับปริญญาบัตร ศาสตราจารย์ดร.สาโรช บัวศรี ได้เสนอให้กระทรวงศึกษาธิการก่อตั้งวิทยาลัยวิชาการศึกษาขึ้น เพื่อให้เปิดสอนถึงระดับปริญญา โรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงจึงได้รับการสถาปนาเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษาเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2496 และได้ตราพระราชบัญญัติวิทยาลัยวิชาการศึกษา ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2497 โดยมีศาสตราจารย์ ดร.สาโรช บัวศรี เป็นอธิการวิทยาลัยคนแรก ซึ่งถือเป็นจุดก่อกำเนิดคณะวิชาการศึกษา และต่อมาคือคณะศึกษาศาสตร์ในปัจจุบัน วิทยาลัยวิชาการศึกษาได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนนิสิตเพื่อผลิตบัณฑิตที่จะไปเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนให้บริการจัดการฝึกอบรม การเป็นแหล่งวิทยาการการเรียนการสอนสาขาวิชาต่างๆ ซึ่งผู้สำเร็จการศึกษาในขณะนั้น ปัจจุบันได้กลายมาเป็นผู้บริหาร นักวิชาการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของประเทศเป็นจำนวนมาก ความเจริญก้าวหน้าของวิทยาลัยวิชาการศึกษา มีมาโดยมิได้หยุดยั้ง สมดังปรัชญาที่ศาสตราจารย์ ดร.สาโรช บัวศรีได้ตั้งไว้ว่า การศึกษาคือความเจริญงอกงาม เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 วิทยาลัยวิชาการศึกษา ได้รับการสถาปนาเป็นมหาวิทยาลัย โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามว่า มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ใช้อักษรย่อว่า มศว โดยมีศาสตราจารย์ ดร.สุดใจเหล่าสุนทร อธิการวิทยาลัยวิชาการศึกษาคนสุดท้าย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีเป็นคนแรก เช่นเดียวกับคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งถือเป็นคณะแรกของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ที่ปวงศิษย์แห่งวิทยาลัยวิชาการศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้องต่างภาคภูมิใจ และตระหนักในใจว่า วิทยาลัยวิชาการศึกษา เป็นต้นกำเนิดของคณะศึกษาศาสตร์ และมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ถือเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรก ที่ยกระดับการศึกษาของครู จนถึงระดับปริญญาเอก ปลายปีการศึกษา 2546 ต่อเนื่องปีการศึกษา 2547 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ในสมัยรองศาสตราจารย์ ดร.คุณหญิงสุมณฑาพรหมบุญ ต่อเนื่องสมัยศาสตราจารย์ ดร.วิรุณตั้งเจริญเป็นอธิการบดี ได้มีนโยบายในการผลิตครูร่วมกัน ระหว่างคณะศึกษาศาสตร์ กับคณะร่วมผลิต 5 คณะได้แก่ คณะสังคมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และคณะพลศึกษา โดยให้คณะศึกษาศาสตร์ รับผิดชอบรายวิชาชีพครู และให้นิสิตในแต่ละสาขาวิชาเอกไปสังกัดคณะที่สาขาวิชาเอกนั้นสังกัดอยู่ โดยหลักสูตรและการสอนวิชาชีพครูได้มาสังกัดคณะศึกษาศาสตร์ เพื่อสืบสานอุดมการณ์ศาสตร์ของความเป็นครูจากรากฐานที่มั่นคง แน่วแน่ และยึดมั่นในคำสอนของศาสตราจารย์ ดร.สาโรช บัวศรี ที่ว่า บัณฑิตมีความรู้ประดุจนักปราชญ์และมีความประพฤติประดุจผู้ทรงศีล โดยยึดหลักพุทธธรรมนำทางชีวิต และสร้างอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ฝังอยู่ในตัวบุคลากรของคณะศึกษาศาสตร์อย่างชัดเจน ปัจจุบัน คณะศึกษาศาสตร์มี 12 หน่วยงานประกอบด้วย 7 ภาควิชา 1 ศูนย์ 1 สำนักงาน และ 3 โรงเรียนสาธิต ดังนี้ ภาควิชาหลักสูตรและการสอน ภาควิชาการบริหารการศึกษาและการอุดมศึกษา ภาควิชาการแนะแนวและจิตวิทยาการศึกษา ภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษา ภาควิชาการวัดผลและวิจัยการศึกษา ภาควิชาอุตสาหกรรมศึกษา ภาควิชาการศึกษาผู้ใหญ่และการศึกษาตลอดชีวิต ศูนย์พัฒนาการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ภายใต้การบริหารงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รุ่งทิวาแย้มรุ่ง คณบดีของคณะศึกษาศาสตร์คนปัจจุบัน คณะศึกษาศาสตร์จัดการเรียนการสอนทั้งในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่โรงเรียนสาธิตทั้ง 3 แห่ง และระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยในระดับปริญญาตรีมี 1 หลักสูตรคือ หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต กสบ 4 ปี ประกอบด้วย 19 วิชาเอก ดังนี้
โบกสะบัดลมพัดพลิ้ว คือธงทิวแทนกระมวลของคนกล้า เข้มแข็งอาจหาญชาญวิชา จรรยามารยาทที่อาจล้ำยามเรียนเราเรียนเพียงยิ่ง ยามเล่นเล่นจริงใจประจำ กองเชียร์และล้อมพร้อมกัน น้ำใจนักกีฬาสง่างาม เรามี
นอกจากนี้ คณะศึกษาศาสตร์ยังได้ร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะพลศึกษา และคณะศิลปกรรมศาสตร์ เพื่อผลิตบัณฑิตปริญญาตรีทางการศึกษา หลักสูตรต่างๆ อีก 14 หลักสูตรคือ ในระดับบัณฑิตศึกษาได้เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาโท 7 หลักสูตรประกอบด้วย
ธงเทาแดงโบกสะบัดลมพัดพลิ้ว คือธงทิวแทนกระมวลของคนกล้า เข้มแข็งอาถรรพ์ชันวิชา
หลักสูตรระดับปริญญาเอก 7 หลักสูตรประกอบด้วย
ยามเรียนเราเรียนเพียรยิ่ง ยามเล่นเล่นจริงใจประจัน กองเชียร์ลั่นล้อมพร้อมพรัน น้ำใจนักกีฬาสง่างาม เรามีหน้าที่เพื่อชาติศึกษาสิ้นศาสตร์รับใช้สยาม
นอกจากภาระงานหลักด้านการสอนแล้ว คณะศึกษาศาสตร์ยังมีกิจกรรมและโครงการที่สำคัญอย่างหลากหลาย เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะของนิสิตให้เป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ อาทิ โครงการเพชรในตม ซึ่งเป็นโครงการรับใช้สังคม โดยความร่วมมือกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาความยากจน มีภัยคุกคามต่างๆ แต่มีผลการเรียนดี มีความประพฤติดี มีความมุ่งมั่น จากหมู่บ้านอพป.และจาก 3 จังหวัดชายแดนใต้ ปีละ 45 คน ให้ได้รับโอกาสมาเรียนครูในระดับปริญญาตรี โดยจัดสรรทุนการศึกษาและหอพักให้ตลอดระยะเวลาการศึกษา และเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะกลับไปบรรจุเป็นข้าราชการครูในภูมิลำเนาของตนเอง จากความสำเร็จในการผลิตครูเพื่อกลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตนเองของโครงการเพชรในตม คณะศึกษาศาสตร์ได้ขยายความร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร และให้โอกาสทางการศึกษา โดยรับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร หรือเป็นบุตรของบุคลากร เข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี ในโครงการทุนเอราวัณ จำนวนปีละ 30 คน โดยได้รับทุนการศึกษาตลอดหลักสูตรในวิชาเอกต่างๆ เพื่อบรรจุเป็นข้าราชการครูในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร เมื่อสำเร็จการศึกษาอีกด้วย ส่วนกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของนิสิตและเสริมสร้างความเป็นครูนั้น คณะศึกษาศาสตร์ได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานิสิตอย่างหลากหลาย ครอบคลุม และเพียงพอที่จะเสริมสร้างศักยภาพและความเป็นครู สามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพ และดำรงชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด คณะศึกษาศาสตร์ยังคงมุ่งมั่น แน่วแน่ในการทำหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง มุ่งรับใช้สังคม ลดความเหลื่อมล้ำ และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า เพื่อให้คนไทยอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข สืบสานปณิธาน และอุดมการณ์องค์กรชั้นนำทางการศึกษา เป็นประชาคมทางวิชาการแห่งผู้มีความรู้ประดุจนักปราชญ์ มีความประพฤติประดุจผู้ทรงศีล สู่ความเป็นต้นแบบของสถาบันผลิตครู และบุคลากรทางการศึกษาชั้นนำในระดับสากล สมศักดิ์ศรีและสมฐานะผู้นำทางปัญญา ดังปรัชญาที่ว่า การศึกษาคือความเจริญงอกงามสืบไป
เป็นดาวทิวคนดีไม่มีสิ้น ให้ล้ำชื่อลือชาศรีนครินทร์